สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปที่เกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษา norsk อยู่ อันนี้ถ้าเป็นหัวข้อหลักๆ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนถ้ามีเนื้อหาส่วนอื่นๆที่เกี่ยวกับไวยากรณ์เดี๋ยวครูจะพยายามลงให้นะคะเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นหลักๆแล้วก็คือเรียนครบแล้ว ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกลับย้อนไปดูหรือว่าพิมพ์คำว่าไวยากรณ์ภาษานอร์เวย์หรือว่า grammatikk หรือเข้าไปดูที่ช่องครูได้ก็จะมี playlist ให้อยู่เป็นกลุ่มๆอยู่นะคะ ในส่วนของเนี้ยก็คือไวยากรณ์ แล้วก็คำศัพท์เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ tallord tallord ก็คือตัวเลข tall นะคะ tall แปลว่าตัวเลขจำนวน ord แปลว่าคำ คำศัพท์ คำที่เกี่ยวกับตัวเลข ตัวเลขเนี่ยภาษา norsk ก็จะมีอยู่ 2 แบบ มี grunntall grunntall ก็คือเลขธรรมดา 1 2 3 4 5 ชนิดที่ 2เขาเรียกว่า ordenstall ordenstall ก็คือครูเขียนอย่างนี้นะคะว่าเป็นเลขลำดับ หรือว่าเลขที่บอกชั้น เช่น ชั้นของตึก ชั้นของห้องที่อยู่ ชั้นของลิฟต์ วันที่ ชั้นหรือว่าลำดับที่ 1 2 3 ที่เรียงลำดับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูเนื้อหามาเรียนอาจจะไม่มีรายละเอียดที่สุด แต่ว่าก็จะเป็นตัวอย่างเพื่อชี้แนะนำทางสำหรับเพื่อนคนที่เพิ่งมาเรียนภาษา norsk ค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันยาวก็พักเบรกก่อน อาจจะเรียน grunntall หรือว่าเลขธรรมดานี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปเรียน ordenstall อีกรอบก็ได้นะคะ มาดูชนิดแรก grunntall grunntall ก็คือเลขธรรมดา เช่น null null ก็คือเลข 0 เลข 1 ก็คือ en en นะคะ หรือถ้าเป็นเลข 1 เฉยๆ ก็อาจจะเรียกคำว่า ett เรียกเลข 1 ว่า ett เช่น klokka ett 1 นาฬิกาอย่างเงี้ยนะคะ 1 นาฬิกาเราก็จะเรียกว่า klokka ett อย่างเงี้ย แต่ถ้าเรานับ 1 2 3 4 ก็จะนับว่า en to tre นะคะ to to ก็คือเลข 2 อันนี้คือ grunntall คลิปนี้ครูอาจจะไม่ได้พาทุกคนมานับเลขนะคะ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่เกี่ยวกับไวยากรณ์ ในคลิปนี้ครูก็จะพาเน้นที่ในส่วนของเป็นไวยากรณ์แล้วก็การออกเสียงหรือว่าคำที่เราอาจจะ สามารถออกเสียงผิดได้บ่อย ตามที่ครูเคยมีประสบการณ์มานะคะ เพราะฉะนั้นครูถึงจะเลือกเป็นตัวเลขบางตัวเท่านั้นที่จะนำมาพูดคุย เลข 7 เราเรียกว่าชู ชู หรือซีฟ ซีฟครูเขียนซีฟแต่เป็นตัว e อย่าลืมยกริมฝีปากขึ้นด้วยนะคะซีฟ เลข 8 åtte åtte 11 อาจจะยากสำหรับหลายคนนะคะ ครูเขียนคำอ่านให้อ่านว่า elleve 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 เลข 11 อันนี้เลข 14 นี่มีหลายคนยังออกเสียงยากลำบากอยู่นะคะ fjorten fjorten นะคะ อันนี้ออกเสียง ธรรมดา หยุด หยุดนะคะ ออกให้เป็นเร็วขึ้นให้มันเป็นหนึ่งคำคือ fjort fjort นะคะ f หยุดนะ fjort fjorten fjorten คือเลข 14 sju syv åtte elleve 14 เลข 16 เขาอ่านว่า seksten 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 นะคะ ถึงจะเขียนว่าเป็น seksten ก็ตามเนาะ ก็จะออกเสียงว่า seksten 18 อันเนี้ยหลายคนเขียนผิดออกเสียงผิด 18 เขียนว่า R T T E N atten atten นะคะ ไม่ใช่ otten แต่เป็น atten atten เลข 18 ขึ้นต้นด้วยตัว R ไม่ใช่ตัว O tjue tjue นะคะ เลข 20 tjue หรือ บางที ถ้าเป็นคนผู้ใหญ่หน่อยเขาก็อาจจะเรียกว่า tyve tyve อันนี้ตัว e อย่าลืม ยกริมฝีปากนิดนึงนะคะ 20 จะใช้ tjue หรือว่า tyve ก็ได้ ทบทวนนะคะ seksten seksten atten atten tjue Tjue หรือ tyve tyve มีเลขตัวหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่นเลข 22 22 ถ้าเราเรียนที่โรงเรียนก็จะเป็น tjueto tjue ก็คือ 20 to ก็คือ 2 เป็น 20 กับ 2 แต่บางทีนะคะ บางทีก็จะมีคนบอกว่า to og tjue to og tjue ก็คือ 22 เหมือนกันก็คือ 2 และ 20 to แปลว่า 2 og แปลว่าและ tjue แปลว่า 20 แต่เขาเขียนเป็น 1 คำนะคะ to og tjue 22 เหมือนกัน หรือบางคนใช้คำว่า to og tyve to og tyve 2 และ 20 2 และ 20 ก็คือ 22 อาจจะงงๆถ้ามาใหม่ แต่ถ้าเรารู้ว่าคำว่า 20 ใช้คำว่า tjue ก็ได้ หรือคำว่า tyve ก็ได้ รู้แล้วว่าคำนี้คือ 20 เลข 2 คือ to to ก็คือเลข 2 ถ้าที่โรงเรียนส่วนมากเราก็จะใช้คำว่า tjueto 22 แต่ 2 และ 20 หรือว่า to og tyve to og tjue สองคำนี้ก็แปลว่า 22 ได้เหมือนกัน เรียนแล้วขอให้เรียนแบบเข้าใจนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะค่อยๆฝึกค่ะ ค่อยๆฝึก ทบทวนนิดนึงค่ะ tjueto tjueto to og tjue to og tjue to og tyve to og tyve ตัวเลขต่อไป 30 ปกติเราใช้คำว่า tretti tretti คือ 30 แต่ก็จะมีบางกลุ่มหรือว่าบางคนหรือว่าผู้ใหญ่หน่อย เขาอาจจะใช้คำว่า tredve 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 ก็คือ 30 เหมือนกัน จำให้ได้นะคะ tretti tredve ก็คือ 30 ทีนี้คำเลข 40 อาจจะมีหลายคนที่ออกเสียงผิดนะคะ อาจจะผิดไปบ้าง เช่น ไม่เช่นแหละ <laughs> เขาใช้คำนี้นะคะคำว่า 40 ออกเสียงได้ สองแบบก็คือ 40 40 อันนี้เราใช้ที่โรงเรียน เราใช้ปกติ แต่ก็จะมีบางคนที่ออกว่า før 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 ออกสั้นๆนะ สั้นๆ ชัดๆ før før ก็คือ 40 ถ้าเขาพูดถึงตัวเลขนะคะ อันนี้เรียนไว้ก็ไม่เสียหายเนาะ ทบทวน 30 30 30 30 40 40 før før เลขตั้งแต่ 100 ขึ้นไป 100 ใช้คำว่า hundre hundre หรือ ett hundre ett hundre hundre คือ 100 จะพูดแบบนี้ก็ได้ หรือใช้คำว่า ett เติมลงไปข้างหน้าก็ได้ ett ที่แปลว่า 1 จำได้ไหมคะ เราไม่ใช้คำว่า en hundre แต่เราใช้คำว่า ett hundre แปลว่า 100 แล้วถ้ามันเกิน 100 ขึ้นมา เช่น 102 เราใช้คำว่า ett hundre og to ett hundre og to 100 กับ 2 หรือ hundre og to hundre og to ก็คือ 100 กับ 2 ใช้ได้เหมือนกัน น่าจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกด้วยกันนิดนึงนะคะ hundre hundre ett hundre ett hundre ett hundre og to ett hundre og to hundre og to hundre og to. ดูเลขจำนวนพันนะคะ 1,000 เขาเรียกว่า tusen tusen ครูเขียนผิดนะคะ ปกติตัวเนี้ยออกเสียง tu นะคะ u นะคะ tusen tusen ก็คือออกเสียงแบบนี้นะคะ มีวอแหวนตามข้างหลังด้วยเป็น tu tusen นะคะ tusen หรือ ett tusen ett tusen ก็แปลว่า 1,000 ได้เหมือนกัน ถ้ามันเกิน 1,000 มา เช่น 1,003 1,003 เราก็จะเรียกว่า tusen og tre tusen og tre tre แปลว่า3 tusen แปลว่า 1,000 1,000 กับ 3 หรือ 1003 1003 อันนี้ก็ 1,003 ได้เหมือนกัน ทบทวนค่ะ tusen tusen 1000 1000 1003 1003 1003 1003 10,000 10,000 ภาษา norsk เรียกว่า ti tusen ti tusen ti แปลว่า10 10 พัน 10 พันก็คือ 10,000 ถ้าเป็น 20,000 ก็คือ 20 000 นะคะ 20 000 อันนี้ไม่ได้เขียนให้นะคะ แต่ให้ดูหลักการว่าเขาพูดยังไงนับยังไง แล้วก็คำนี้คำสุดท้ายของ grunntall ก็คือ en million en million ก็คือ en million ก็คือ 1 ล้านนะคะ มีเลข0 6 ตัว อันเนี้ยเขาเรียกว่า 1 ล้าน ทบทวนนะคะ ti tusen ti tusen en million en million ทีนี้มาดูตัวเลขแบบชนิดที่2 ordenstall นะคะ ordenstall ก็คือเลขลำดับ เลขลำดับเนี่ยเขาจะไม่เรียก n 2 3 ละทีเนี้ยไม่เรียก 1 2 3 ธรรมดาละ มันก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันจาก grunntall ออกไป อันนี้จะต้องท่อง ท่องและท่องและฝึกใช้นะเท่านั้น เพราะว่าคำศัพท์มันก็จะยาวขึ้น ออกเสียงมันก็จะแตกต่างกันมากขึ้นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือท่องแล้วก็ฝึกแค่นั้นนะ อาจจะเป็นวันละ 3-5 คำอย่างเงี้ยก็ได้ค่อยๆท่องไปนะคะ เช่นดูยังไงว่ามันเป็น ordenstall หรือว่า grunntall grunntall ก็คือเลข1เฉยๆ แต่ถ้าเป็นเลขลำดับนะคะ ordenstall ก็คือมันจะมีจุดข้างหลังตัวเลข เช่น 1 จุด 2 จุด 4 จุด 1 จุดเนี่ยเลขลำดับเขาเรียกว่า første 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 ลำดับที่ 1 ชั้นที่ 1 คนที่ 1 คนแรก første ลำดับที่2เขาเรียกว่า andre andre ลำดับที่2ลำดับที่4 fjerde fjerde ลำดับที่4อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้บางคำที่สำคัญสำคัญนะคะไม่ได้เรียงไม่ได้พาฝึกการนับทุกตัว ทบทวนด้วยกันนะคะ første første andre andre fjerde fjerde ลำดับที่6ใช้เรียกลำดับที่6ว่า sjette sjette ลำดับที่9 niende niende ลำดับที่10 tiende tiende ลำดับที่14 fjortende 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 อันนี้ตั้งใจนะคะเพราะว่ารู้ว่าคำว่า fjorten หรือว่าเลข14เนี่ยมันยากสำหรับคนไทยมากๆก็เลยเอาอันเนี้ยมาฝึกนี่แหละเอาอันยากนี่แหละมาฝึกอันง่ายอาจจะฝึกได้เองเนาะ ทบทวนค่ะ sjette sjette niende niende tiende tiende fjortende fjortende ตัวอย่างถ้ามันเป็น22ลำดับที่22ก็จะเป็น tjueandre tjueandre ก็คือ อันนี้ tjue คือ20 andre คือ ลำดับที่2 tjueandre ลำดับที่22หรือ to og tyvende to og tyvende 2และ2และลำดับที่20ก็คือลำดับที่22หรือ to og tjuende to og tjuende 2และ22 2และลำดับที่20ก็กลายเป็น22อาจจะค่อนข้างยาว อันนี้คือค่อยๆฝึกอย่างเดียวค่ะค่อยๆฝึกด้วยความเข้าใจเดี๋ยวเราก็จะฝึกใช้ได้เองนำไปใช้ได้เองฝึกให้คล่องคล่องลิ้นคล่องปาก แล้วก็นำไปใช้ฝึกบ่อยๆหัดเขียนหัดพูดหัดออกเสียงมันก็จะได้เองนะคะถ้าไม่ฝึกก็คือไม่ได้ ทบทวนกัน เลข 22 22. 22. Toogtyvende toogtyvende toogtjuende toogtjuende. แผ่นสุดท้าย ลำดับที่ 100 เขาเรียกว่า hundrede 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 ก็คือ ลำดับที่ 100 เลข 100 ตามด้วยจุด ถ้าเป็น 101 ลำดับที่ 101 เราก็ใช้คำว่า hundre og første hundre og første 100 และลำดับที่ 1 ก็คือลำดับที่ 101 หรือ อันนี้ครูไม่ได้เขียนเต็มนะคะ ก็คือมี ett เติมข้างหน้าตัวนี้นะคะ เพราะว่า 100 จะบอกว่า hundre ก็ได้ หรือว่า ett hundre ก็ได้ อีกคำหนึ่งใช้คำว่า ett hundre og første ett hundre og første ก็คือ 101 เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวทาง ที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่ที่เพิ่งเริ่มเรียนเกี่ยวกับไวยากรณ์ของภาษานอร์สภาษานอร์เวย์นะคะ คลิปนี้เราก็ได้เรียนรู้ดูแนวทางแล้วว่า tallord จำนวนตัวเลขหรือว่า คำศัพท์ที่เกี่ยวกับ ตัวเลขจำนวน เลขทั้งหลายเนี่ยมันมีอยู่2แบบ เรียกแบบไหนตัวไหนที่ ใช้แบบไหน ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะคะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้เพื่อนๆเรียนรู้เกี่ยวกับ คำศัพท์คำที่เกี่ยวกับตัวเลขในภาษานอร์ส ให้เรียนได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะหวังว่าคงจะได้เจอ กันใหม่ในคลิปต่อไปเร็วๆนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์สกับครูนะคะสวัสดีค่ะ